The Hunter.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Hunter นะครับ อ่าเป็นช่องที่รีวิวหนังสติ๊กจีนนะครับจนเป็นหนังสติ๊กนำเข้าไม่ว่าจะเป็น ดีไซน์ไทย ดีไซน์เวียดนาม และก็ดีไซน์ของทางจีนเองนะครับ ตัวนี้เป็น เรซินนะครับ จะมีหลากสีสไตล์จะออกไทยๆหน่อย อ่าจับก็ประมาณนี้กระชับมือดีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดข้อมูลกันนะครับว่า เขาใช้แบบสไตล์จีนเขาใช้ยังไง มันก็จะใส่ยางไม่เหมือนของไทยนะครับ ของไทยก็จะเป็นเขาเรียกยางยางพม่านะครับ ยางเส้นใหญ่ อ่ามันจะใช้การรัด ตรงหัวง่าม อ่าตัวนี้ก็รัดเหมือนกันแต่ มันจะ ใช้รัดหัวง่ามเหมือนกัน แต่ลักษณะก็จะต่างกันไปนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ยางที่ใช้ก็จะต่างกัน มันจะเป็นยางที่ ใช้ทั่วไปเหมือนพวกยางหนีบนะครับ เหมือนหนังสติ๊กจีนทั่วไป เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดู เดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนเนาะ ส่วน น้ำหนักตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง กรัมนะครับ หนังสติ๊กพวกนี้ใช้ยิงพวกลูกลูกเหล็ก แปดมิล เก้ามิล ลูกดินเผาผสมผงเหล็ก สิบ มิลนี้ก็ได้ ส่วน ความกว้างนะครับของง่าม เดี๋ยวมาดูก่อน สิบสี่ สิบห้ามิลครับ สิบสี่มิล อันนี้ก็อันนี้ดูไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่ามัน อ่า มันมีปัญหาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า มิล ความกว้างด้านใน ก็ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มิลนะครับ ตัวง่ามเป็นเรซิน ถ้าเกิดใครอยากได้สีไหนก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าแต่ละรอบ แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สีชมพู นี่ครับมันจะเป็นริ้วๆ ไม่ใช่ว่ามันเสียเนาะ มันเป็นลักษณะของเรซินที่มัน เกิดจาก เกิดมาจากโรงงานนะครับ อันนี้สีก็จะเข้มหน่อย เดี๋ยวจะรีวิวใส่ยางให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่แถมนะครับ ก็จะมีโอลิงนะครับ โอลิงคู่หนึ่งแล้วก็เป็น ยางเอ่อเป็นเทปพันหัวง่ามนะครับ เทปพันหัวง่ามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะตัดไปให้นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อ ถ้าใครออกจะอยากจะซื้อ เดี๋ยวก็จะมีเป็นขายเป็น ขายเป็น ม้วนใหญ่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวราคาค่อยไปดูใน เพจใน Lazada นะครับ เพราะว่าผมลงไว้อยู่ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ใส่ยาง นี่ครับลักษณะของยางบางทีก็จะเป็นแบบปลายหนังกลับนะครับ สอง สองฝั่ง แต่ตัวนี้ก็จะเป็นด้านมันนะครับ ฝั่งหนึ่ง เอาไว้จับลูกนะครับ ฝั่งนี้ เพราะว่า ส่วนมากไม่ค่อยถนัดที่จะใช้ กลัวมันหลุดครับ จริงมือเราก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ บางทีบางคนจับด้านที่มันมันก็อาจจะมองว่ามันมันหลุดง่าย ก็อาจจะใช้ตรงนี้สัมผัสกับมือ แต่ส่วนมากส่วนที่ใช้ผมก็ใช้คว่ำนะครับ คว่ำลง ที่ เห็นอยู่เนาะ ยืดแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บลูกยางก่อน นะครับ คว่ำหน้าลง ด้านหน้านะครับ อ่า เราจะจับลักษณะนี้นะครับ มันจะโค้งออกด้านนอกนะครับ ถ้าลักษณะนี้ผิดนะครับ มันจะมาดัน มันจะไม่เข้ามือครับ จับอย่างนี้ให้มันเข้ามือ สำหรับใครที่ถนัดซ้าย ส่วนใครถนัดขวาก็ นี่แหละครับ จับให้มันเข้ามือ พอเข้าใจอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวขอเอาเป็นสีเขียวแล้วกันครับ ดูมันเข้มมันเข้า อ่า วิดีโอมากกว่า นี่ครับ ลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่แล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ แต่เบื้องต้นเราต้องใส่โอลิงเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะ อ่า มันจะหลุดไหมนะครับ เพราะว่า ผมยิงมาก็เยอะแล้ว ไม่หลุดนะครับ ครับ ใส่ไว้ก่อน อ่า ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาตอนที่เราจะใส่ยางเนาะ นะครับ ใส่ฝั่งขวาก่อนนะครับ เล็งให้ตรงกลางนะครับ ดึงดูก่อนก็ได้ครับ นะครับ ถ้ามันออกขวาไป เวลาเราดึงง่ามมันก็จะมีโอกาสหลุด ก็พยายามทำให้ตรงๆครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดอีกทีก็ได้ เบื้องต้นเอาเข้าตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็เลื่อน ประมาณนี้ ใครที่กลัวมันจะเสี่ยงหลุดก็ ใช้ยาวๆได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ เลื่อนลงมาลึกๆนะครับ ตอนใส่ยาง ก็แปะลงไปนะครับ มันก็จะได้ลึก แล้วเราก็จะดึง ดึงออกมาได้ ครับ กลัวหลุด แต่จริงๆไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่าแรงที่ใช้มันก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ จริงๆก็ปรับให้มันสมดุลตรงกลางครับ คือเวลาเรายิงเรายืดดู อันนี้ก็อยากมันยังออกซ้ายอยู่ ก็ ดึงมาฝั่งนี้หน่อย โอเค เดี๋ยวใส่ให้ดูหมดก่อนเนาะ นี่ครับ กลัวเสี่ยงหลุดก็ดึงๆออกมาหน่อย ฝั่งนี้ใส่ผิด ถ่ายคลิปไปด้วย ไม่เป็นไร ใส่ใหม่ได้ครับ ใส่ง่ายๆครับ อืม ครับ จะอยู่ลักษณะนี้ ลองดึงดูนะครับ ลองดึงดู อ่า มันก็จะไม่หลุดหัวง่าม ก็จะประมาณนี้ ยืดสุดแรงก็ไม่หลุดครับ นะครับ ทีนี้ก็ต้องปรับมาซ้ายหน่อย ไม่มีปัญหาครับผม โอเค เบื้องต้นตัวแถมก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะใช้เป็น เทปพันหัวง่ามแทนก็ได้นะครับ คือถอดโอริง แล้วก็ เปิดหน้า หน้าเทปออกก่อนนะครับ แกะออกก่อน เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยแล้วกันครับผม เราลองพันดูก่อนนะครับว่าเราอยากจะพันสักประมาณกี่รอบ ค่อยตัดเนาะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าพันแล้วมันจะไม่หลุด จริงๆตัวมันจะเป็นผ้านะครับ มันจะเหนียวมาก ไม่ใช่เป็นกระดาษ อ่าเรายืดดูก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะใส่ฝั่งไหน ครับ การใส่นะครับ เราจะแกะส่วนนี้ออกก่อน แปะเลยเลยนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วเราก็ทาบลงไป อันนี้อยู่ที่ความชำนาญเนาะว่า ใครใส่แล้ว จะใส่ได้สวยได้เนียนไหม แต่เบื้องต้นใส่ยังไงมันก็ใช้ ใช้ได้หมดครับ พอเทปพันหัวง่าม เข้ามาสัมผัสกัน มันจะแน่นมากครับ นี่ครับ อยู่ที่การกะระยะเรานะครับ ว่าเราอยากจะให้มัน เหลือเยอะเหลือน้อย แล้วมันสวยไม่สวย อันนี้เน้นความปลอดภัยเนาะ เน้นว่ามันจะไม่หลุด จริงๆมันไม่หลุดครับ มันหลุดยากมาก ครับ อีกฝั่งก็กันเนาะ นี่ครับ จะดึงให้ดูเลยครับ ส่วนมากเราก็ไม่ดึงฝั่งอื่นนะครับ เพราะว่าเรายิงเราก็ดึงฝั่งเดียว ดึงจนยางแทบจะขาดก็ไม่หลุดครับ นะครับ ไม่มีเครื่องมือที่จะมาวัดดูนะครับว่า <laughs> แรงดึงกี่ปอนด์กี่ปอนด์ โอเค ฝากเจ้า เรซินไว้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนิดๆครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ครบชุดพร้อมเล่นเลย ที่จริงตัวหนังสติ๊กก็ไม่แพงหรอกครับ เพราะว่ามันก็ต้องทำเป็นชุด เพราะว่าทางร้านก็สั่ง จากหลายที่เพื่อที่จะมาประกอบกันเพื่อให้ลูกค้าได้เล่นภายในเซตเลยนะครับ ไม่ต้องไปหา ที่ไหนมาเพิ่มเติม ตัวเดียว ชุดเดียวจบเลยครับ นอกจากจะซื้อเพิ่มพวกลูกดินเผาพวก ลูกเหล็ก จริงๆลูกเหล็ก ลูกเหล็กแถมมีอยู่แล้วในตัวนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะได้เพิ่มก็สั่งเพิ่มได้ พวกลูกดินเผาผสมผงเหล็ก ผงละร้อยครับ ได้เยอะครับ ตัวนี้สามร้อยกว่าลูก ตัวนี้ ห้าร้อยกว่าลูก โอเค ฝากไว้แล้วกันครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ